ภาพล่าสุดโตโน่ภาคิน หลังว่ายน้ำข้ามโขงลุล่วง หมดแรงจนแม่ต้องป้อนข้าวให้ ช่วงเช้าของวันนี้ 22 ตุลาคม 65 โตโน่ภาคินได้เริ่มว่ายจากลานพญาศรีสัตนคราช จังหวัดนครพนม ประเทศไทยเวลา 10:09 น.และว่ายเข้าสู่ท่าน้ำวัดกลางเพื่อพบปะแฟนๆ และเดินรับบริจาคเงินก่อนจะลงไปว่ายน้ำต่อไปยังลานกิจกรรมที่ศาลาแสงสิงแก้ว เพื่อพบปะประชาชนและรับบริจาคอีกครั้ง และออกจากท่าน้ำศาลาแสงสิงแก้วว่ายตัดแม่น้ำข้ามไปที่วัดพระศรีโคตบองได้สำเร็จในเวลาประมาณ 12:09 น.โดยมีประชาชนจากสปป.ลาวมาร่วมต้อนรับเป็นจำนวนมาก จากนั้นโตโน่นั่งรถไปที่ท่าน้ำหาดบ้านนาเมือง และเริ่มว่ายน้ำกลับมาฝั่งประเทศไทยที่ลานพญาศรีสัตนคราชแล้ว โดยลงว่ายน้ำอีกครั้งเมื่อเวลาประมาณ 16:08 น.ส่วนยอดเงินบริจาคเวลานี้พุ่งสูงไปแล้วกว่า 60 ล้านบาท และไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด โดยได้เปิดรับไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 โดยล่าสุดแม่น้อยสุดลมโชย คุณแม่ของหนุ่มโตโน่ภาคิน ได้โพสต์ภาพลูกชายในสภาพที่หมดเรี่ยวแรง โดยมีคุณแม่คอยป้อนข้าวให้ พร้อมกับบอกให้กินเยอะๆ จะได้มีแรง โดยคุณแม่ระบุแคปชั่นว่า กินหลายๆ ลูกให้มีแฮงก้อนคำแม่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ